สำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเบโตะเบโตะซัง เบโตะเบโตะซัง เป็นโยไคชนิดหนึ่ง รูปร่างของเบโตะเบโตะซัง จะเป็นทรงกลมสีขาว ไม่มีหู ตา และแขน มีแต่ขาทั้งสองข้างและปาก ชื่อเบโตะเบโตะนั้น น่าจะมาจากเสียงเดินของมัน ตกกลางคืน ถ้าเรากำลังเดินอยู่ในทางเปลี่ยว แล้วมีเสียงฝีเท้าเดินตามมา เมื่อเราหยุด เสียงนั้นก็จะหยุดเช่นกัน พอเราหันไป ก็จะไม่เจอใคร แต่พอเดินต่อไปอีก ก็จะได้ยินเสียงเดินตามมาอีก ถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้ คนญี่ปุ่นจะเชื่อว่าเป็นฝีมือของเบโตะเบโตะซัง ที่กำลังเดินตามเราอยู่ ปากที่ใหญ่ของเบโตะเบโตะซังนั้น จะคอยเลียนแบบเสียงรองเท้าที่เราใส่ ให้เหมือนกับของเรา เมื่อเราเจอเหตุการณ์แบบนี้ ให้เราหยุดเดิน แล้วหันไปพูดกับผีตนนั้นว่า เบโตะเบโตะซัง กรุณาเดินแซงไปก่อนก็ได้นะ หลังจากนั้นเสียงตามก็จะหายไป เบโตะเบโตะซัง เป็นผีที่ไม่เป็นอันตรายกับมนุษย์ ก็แค่จะเดินตามเพื่อหยอกล้อเฉยๆ ทำให้ผีตนนี้ไม่น่ากลัว แถมยังเป็นที่นิยมพูดถึงในหมู่วัยรุ่น ซึ่งมองว่าผีตนนี้เป็นผีที่น่ารัก ที่ญี่ปุ่นได้มีรูปปั้นเบโตะเบโตะซัง ถ้าใครที่สามารถโยนเหรียญลงไปในปากของมันได้ เขาจะถือกันว่าคนคนนั้นจะพบเจอแต่สิ่งดีๆ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย สวัสดี <laughs>